โอเคค่ะ วันนี้เรามาทำการแปลงโฉมนะ เป็น Revo Prerunner ปี 2017 นะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากเป็นหน้าร็อคโค่เนาะ วันนี้ทางร้านก็มีการจัดแปลงหน้าให้ลูกค้าตามใจต้องการเลยเนาะเดี๋ยวมารอยนโฉมกันนะ จากหน้าเดิมๆหน้าปลาดุกนะ ที่ลูกค้าชอบพูดกัน วันนี้เดี๋ยวค่อยดูหน้าหล่อจะเป็นยังไง คอยติดตามนะคะ ค่ะ นี่นะ เราทำการถอดหน้าเดิมออกมาแล้วนะ ทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าหน้าใหม่ของเรานี่เบิกศูนย์จากโตโยต้าเลยนะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ โอ้เห็นไหม มาแล้วความสวยเริ่มมาแล้วนี่ค่ะ เขาเริ่มการนะ ยกมาเริ่มประกอบแล้ว โอ้โห เอาจริงๆนะ ไม่นานเลยนะแทบจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ในการประกอบหน้าใหม่ เดี๋ยวดูอันเก่า เห็นไหมคะ แค่เพียงว่าลูกค้าต้องการแบบไหนอยากได้หน้าไหนนะ แจ้งเรามาได้เลย ดูค่ะ ว้าว นี่จ้าความหล่อของเจ้าร็อคโค่นะคะ มาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เพียงติดป้ายทะเบียนเท่านั้นก็ได้ความหล่อเหลาไปแล้ว เห็นไหมใช้เวลา ไม่ถึง 20 นาทีด้วย แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ 10 นาทีก็เสร็จแล้ว ก็ได้ความหล่อไปละ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบอีกทีนะคะ ว่าจะหล่อเข้มดุดันแค่ไหน โอ้โห มาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงานเก็บงานเสร็จเรียบร้อยเนาะ เปลี่ยนจากหน้าเดิมนะคะของโฉม ปี 2017 เนาะ เป็นหน้ารีโวเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าร็อคโค่นะ ดูเท่ไหมล่ะคะท่านผู้ชม จัดไป ความหล่อ หล่อเข้มไม่เกรงใจใครแน่นอนค่ะคันนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจนะ ติดต่อมาได้ที่ 091-817-8166 เซลเปิ้ลได้เลยนะ อยากได้รถเท่ๆอย่างนี้ติดต่อมาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ